www.1794ถูกดี.com
ค้นพบประสบการณ์ใหม่ ในการดูแลผิว Barcony Number One Red Light สู่ความสวย เด้ง เข้ารูปสไตล์ V-shape เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ อย่างที่ไม่เคยสัมผัส สวย จริง พิสูจน์ได้ Barcony
Barcony Night Cream เวชสำอาง รักษาฝ้า กระจุดด่างดำ ใบหน้าหมองคล้ำ สีผิวไม่สม่ำเสมอ รอยดำจากสิว ด้วยส่วนผสมจากอะมิโนโปรตีนของไข่มุกแท้ธรรมชาติ ช่วยแก้ไข บำรุง และฟื้นฟูเซลล์ผิวจากภายในสู่ภายนอก ผสมผสานกับสารสกัดจากมะเขือเทศจากประเทศออสเตรเลีย คือสารไลโคฟิน ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ และชะลอความเสื่อมของเซลล์ผิว ทำให้ผิวแลดูเนียนใสและอ่อนเยาว์ สัมผัสได้ถึงความขาวกระจ่างใสของผิวหน้า ได้ในระยะเวลาเพียง 7 วัน Barcony Night Cream เวชสำอางสำหรับการรักษาปัญหาฝ้ากระในเวลากลางคืน และเพื่อให้เห็นผลการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ควรใช้คู่กับ Barcony Extra Everything Perfect ในเวลาเช้า จะทำให้คุณสวยชัด สวยจริง สวยท้าพิสูจน์ แก้ไขได้ทุกปัญหาผิวหน้า การันตีเห็นผลการเปลี่ยนแปลง Barcony Night Cream เวชสำอางนำเข้าจากประเทศออสเตรเลีย จากปกติ ราคา 495 บาท พิเศษเหลือเพียง 169 บาทเท่านั้น จำหน่ายเฉพาะที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา
www.1794ถูกดี.com
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนี่
สวัสดีครับคุณสุซานสวัสดีครับท่านผู้ชมฮะ ขออนุญาตก่อนเลยนะ
ค่ะ
ขออนุญาตอย่างนี้ก่อนเลย
ค่ะ ขออนุญาตยก นี่
อ่ะได้ จะเอาแบบไหนก็ได้ท่านผู้ชมจะทำมือแบบนี้เองก็ได้หรือว่าจะมีน้องนะฮะ
ค่ะ
ถูกดีอย่างนี้ก็ได้นะครับ
น้องถูกดีนี่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเจอน้องถูกดีเราก็ต้องเข้าสู่รายการนี้เลยค่ะ
ครับ
www
1794ถูกดี .com นะครับ
ถูกดี .com นี่นะคะซึ่งถือได้ว่านะคะ
ครับผม
เป็นเว็บไซต์เนี่ยนะคะ ที่ท่านผู้ชมสามารถเข้าไปช็อป
โอ้โห
ออนไลน์ ได้แบบเต็มเปี่ยมเต็มอิ่มค่ะ
คือจะบอกว่าตอนนี้กระแสดังมากๆนะฮะ
ถูกต้อง
เพราะว่าเว็บไซต์นี้นะท่านผู้ชมครับเป็นเว็บไซต์เดียวที่สามารถรวมของใช้
ถูกต้อง
ทุกอย่างในชีวิตประจำวันของเรา
ถูกต้อง
มาอยู่ในเว็บไซต์เดียว
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญนะ ราคา
ย่อมเยาวมาก
ถูกสบายกระเป๋า และที่สำคัญ
เหมือนกับชื่อเลยนะ
ใช่ถูกดีจริง
ค่ะ
ๆ และที่สำคัญนะท่านผู้ชมฮะ ถูกอย่างนี้เราส่งฟรีถึงบ้านคุณท่านผู้ชมเลยนะ
ค่ะ อันนี้เรียกว่าเลิศเพราะโดยปกติเวลาเราจะไปซื้อของซื้อหาใช้จ่ายจับจ่ายอะไรต่างๆเนี่ย
ใช่ครับ ครับผม
เราจะต้องอย่างน้อยๆเนี่ยต้องขับรถไปหรือนั่งรถไป
ถูกต้องครับ
ถูกไหมหนึ่งคือมีค่าใช้จ่ายแล้ว
ใช่ครับ
สองเนี่ยนะคะคือเราจะต้องเดินวนจนทั่วห้างเลยนะ
ถูกต้อง
แล้วก็เช็คราคาอีกทีนึงว่าเอ้ยร้านไหน
ถูกสุด
ราคาถูกสุด
ใช่ครับ
และอันไหนเนี่ยเลิศสุดแต่ที่สำคัญโลกปัจจุบันนี้ต้องบอกเลยว่ามันออนไลน์มากอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบคือมันอยู่ในนี้อยู่ในออนไลน์อะ
ลิงก์ ใช่ถูกต้องครับแล้วก็ที่สำคัญนะเราสามารถลิงก์หากันได้หมดเลยท่านผู้ชมจะอยู่ส่วนไหนท่านผู้ชมก็สามารถเข้าไปช้อปปิ้งได้
ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ ดูตามภาพเลยนะคะว่าเนี่ยเรามีแกลเลอรี่ให้เลยนะอยู่ฝั่งซ้ายมือ
ครับ ใช่ครับ
ท่านผู้ชมสามารถเนี่ยที่จะเข้าไปเลือกช็อปนะคะตั้งแต่ IT ก็คือพวกโทรศัพท์มือถือนะคะแม้แต่พวกสายชาร์จอะไรเงี้ยมีหมดเลย
ใช่ครับ
รองเท้ากระเป๋าเสื้อผ้าเหมือนอย่างรองเท้าที่ดิฉันใส่เนี่ยคุณดูเก๋ไก๋สไลเดอร์นะคะ
นี่ขออนุญาตนะฮะสวยนะฮะท่านผู้ชมฮะ
นี่เห็นป่ะ
เป็นสินค้าคุณภาพ
ถูกต้อง
แต่ราคาย่อมเยา
ราคาถูกมากเนี่ยชุดเชิ้ตอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราจะรู้ไซส์ตัวเองอยู่แล้วคุณผู้หญิงส่วนใหญ่
ครับผม
S M L XL ประมาณนี้นะคะ
ใช่ครับประมาณนี้ใช่ครับ
แล้วของคุณผู้ชายก็มีด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมค่ะเราต้องบอกเลยนะคะว่าการช็อปออนไลน์เนี่ยข้อได้เปรียบก็คือ1เราไม่ต้องเดินเมื่อยอ่ะ
ถูกต้องครับ อ่า
สองก็คือเราสามารถที่จะเห็นสินค้าได้ครบหมดเลยทั้งหมดของห้างออนไลน์มันก็เปรียบเสมือนห้างห้างหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะที่เข้ามาช็อปเนี่ยใน www.1794 ถูกดี .com
ครับผม
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะเราสั่งซื้อก็ง่ายอีก
โอ้โห
คือคลิกเข้าไปนะคะท่านผู้ชมว่าสั่งซื้อนะคะแล้วเราก็เอาบัตรเครดิตหรือ ATM หรือวิธีการโอนเงินของเราอะไรก็ได้ที่เราสะดวกนะคะ
ได้ครับ ครับผมครับผม
เราก็กดเข้าไปนะคะก่อนที่จะซื้อเราต้องการความมั่นใจไปเช็คราคาก่อน
อ่า
เว็บอื่นก็ได้นะคะราคาที่ไหนก็ได้ที่เราแบบลองไปเช็ค
ครับ ใช่ครับ
พอเอ๊ะที่นี่ถูกที่สุดละ
อ่า
แล้วเราก็ชอบดีไซน์นี้แล้วเราต้องการที่จะซื้ออยู่ละ
ครับ
กดเข้าไปคลิกปุ๊บสั่งปุ๊บนะคะ
อืม
3-5 วันนะคะทำการสินค้าจะจัดส่งไปจนถึงหน้าบ้านนะ
โหดีจริงๆเลย
เวลามีปัญหาบอกอ้าวแล้วเวลามีปัญหาเนี่ยก็สามารถติดต่อกลับมาได้ที่
ครับผม
call center เบอร์ 4 ตัวนี้ค่ะ
เลขสวย4ตัวครับ1794นะฮะหรือถ้าไม่ติด
ค่ะ ค่ะ
เรามีเบอร์สำรองท่านผู้ชมครับ024019599อีกครั้งนะ024019599ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะท่านผู้ชมขายังไม่พอปกติเนี่ยนะคะถ้าเกิดเราไปช็อปเนี่ยนะคะเราก็จะได้แต่สินค้าราคาถูกอย่างเดียวแต่สำหรับที่นี่
ยังไม่จบนะ ครับ ครับ
เราช็อปมากเราได้เงินคืนกลับมากนี่มีเงินคืนด้วยนะ
เนี่ยคือการปันผลตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบว่า
ค่ะ ค่ะ
เหนือความคาดหมายอ่ะ
ถูกต้อง
ปกติเราซื้อของเราอยากได้ของคุณภาพก็เป็น 1 choice ไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง
ราคาถูกก็เป็นอีก1 choice ส่วนใหญ่จะเป็นประมาณนี้นะ
ถูกต้องประมาณนี้ใครก็ชอบทั้งนั้นค่ะ
ก็จบแค่นี้ สมมติ 30% 40% ลดไปเซลล์ไปก็ได้แค่นี้แต่เว็บไซต์นี้ซื้อปุ๊บนะฮะยังมีสิทธิ์ได้เงินปันผลกลับมาอีก
ถูกต้องถูกต้อง มีเงินคืนน่ะ
ทุกเดือน
ซื้อมากเงินคืนมาก
สุดยอดมากท่านผู้ชมฮะ
ซื้อน้อยก็มีเงินคืนอยู่ดีพาเพื่อนไปซื้อนะคะก็มีเงินคืนอีก
เอ้า โอ้โห
คือเรียกว่านะคะเอาเป็นว่านะคะเราซื้อใน ออนไลน์เนี่ยนะคะ
ครับ
1794ถูกดี .com เนี่ย
ครับ
เราได้เปรียบตรง 1 ราคาถูก
อ่ะ
2 คุณภาพดี 3 จัดส่งถึงบ้าน
ใช่ ถูก
4 เนี่ยข้อดีก็คือได้เงินคืน
ใช่
แล้วก็ไม่มีข้อจำกัด
โอ้โห
5 ก็คือเวลาเราสมัครเป็นสมาชิกที่เราจะขอเงินคืนเนี่ย
ครับ
เราไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรใด ๆเลย
โอ้โหสมัครก็ฟรี
คือฟรีแล้วก็ไม่มีข้อผูกมัด
โอ้โห
คือไม่จำเป็นจะต้องซื้อทุกเดือน ไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรแล้วก็ถ้าเราซื้อปุ๊บเนี่ยนะเขาจะไม่มีแบบว่าสะสมแต้มได้คูปองค่อยไปซื้อของเพิ่มอะไรงี้ไม่มี
ครับ ไม่มี
ได้เป็นเงินกลับมาเลยคุณ
เงิน ล้วนๆและที่สำคัญนะสูงด้วยนะ ยอดเงินปันผลที่ท่านผู้ชมจะได้รับต่อเดือนสูงสุดถึง 15%
ค่ะ โอ้ดูสิอยู่ๆก็ได้เงินคืนอ่ะคุณ
โอ้โห ครับผม
ใครไม่เอาก็เอามาให้ดิฉันก็ได้นะดิฉันรับ
โอ้โห ยอมผมยอมรับทุกกรณี <laughs> ครับ
นี่ท่านผู้ชมค่ะเรียกว่านะคะเป็นเว็บไซต์เนี่ยนะคะที่แรงมากๆน้องใหม่แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่บอกได้เลยว่าตอนนี้ทางอเมริกาเนี่ยฮอตมาก
สะดวก ครับ โอ้โหถูกต้องเลย
นะคะที่เมืองไทยนี่เปิดเป็นครั้งแรกเลย
ถูกต้องครับ
อยากจะให้เราเนี่ยนะคะเรียกว่าเข้าไปก่อนเราก็จะได้เงินก่อนเพื่อนเลยนะ
ครับ อ่ะสมัครก่อนก็มีสิทธิ์ก่อนครับ
ไหนๆเราก็จะต้องซื้อของอยู่แล้วแชมพูยาสีฟันเอยนะคะทำไอ้ที่ทำฟันขาว
ครับ อ่ะ
เสื้อผ้าหน้าผมเครื่องประดับเครื่องแล้วก็แบบว่า
รองเท้า
รองเท้าแล้วก็เครื่องประทินผิวนะคะครีมเคริมอะไรต่างๆของเกาหลีของ
อ่ะ ครับผม
อิตาลีของทุกอย่างที่เราต้องการอยู่ในนี้แล้ว
ใช่ครับ
นะคะแม้แต่นะคะสินค้าเด็ก เนี่ยใครมีลูกเนี่ยวันนี้
วันนี้ อยากแนะนำนะ
<laughs> เลยจัดเต็มมาให้นิดนึง
อ่ะสำหรับคนมีลูกนะครับ
ค่ะ ดิฉันนะมีแต่ลูกเริ่มโตแล้ว
นี่ก็มี เป็นคุณแม่ใครบอกว่าตอนนี้อู้ยการซื้อของเด็กนี่ซื้อยากซื้อเย็นจริงๆอ่ะ
ถูกต้อง แล้วของเด็กเนี่ยแปลกนะแพงกว่าของผู้ใหญ่
แปลกมาก
มันแปลก
อันนี้จริงๆ
อะไรก็กระจุ๋มกระจิ๋มเล็กนิดเดียวแต่ทำไมราคามันช่างแบบว่า สูงปรี๊ดกว่าของผู้ใหญ่
อ่ะ เพราะฉะนั้นอยากให้ท่านผู้ชมนะเข้าไปดูในเว็บไซต์หน่อยนะครับ
แต่วันนี้ เนี่ยราคาย่อมเยาค่ะสำหรับเด็กก็ย่อมเยาเหมือนกัน
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมนะคะเราเนี่ยจะพาเข้าไปช็อปเนี่ยสำหรับนะคะสินค้าเด็กละกัน
ดูภาพตามไปเลยท่านผู้ชมครับ
ถูกเวอร์แค่ไหนไปดูเลยค่ะ
ใช่ครับดูแล้วท่านผู้ชมก็อู้ยเห็นราคาแล้วก็สบายกระเป๋าจริงๆดูอันนี้คืออย่างรถเด็กเล่นจะบอกว่ามีเขาเรียกว่าเมนูฟังก์ชันเยอะแยะมากมายเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่เข็นอย่างเดียวนะ
ก็นั่นนะสิก็ดูสิ ถูกต้อง มีพงมีเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ทุกอย่างครบองค์ประกอบเนี่ย
เนี่ย
เห็นไหม
ดูอันนี้หมอน
หมอนรูปหมีน้องหมีน่ารักมากเลย
ใช่ไหม หมอน ดูสิ590เนี่ยคุณไปซื้อห้างต้องห่อหิ้วกลับบ้านอันนี้คืออะไรรู้ป่ะ
โอ้โหคุณ โห อะไรฮะ
เขาบอกว่าเอาไว้เนี่ยเหมือนกับจูงลูกแต่ทีเนี้ยลูกเราเวลาเริ่มหัดเดินเริ่มเดินได้เนี่ยเขาจะวิ่งไง
เป็นคล้ายๆเอี้ยมป่ะฮะคุณสุสาน
ไม่ก็คือเหมือนเอาไว้จูงลูกก็คือกลัวลูกวิ่งไปโดนรถชนกลัวลูกวิ่งหายจากมือเราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับผมอุ้ยนี่ก็ดี
อันนี้ที่เมืองนอกเนี่ยเขาฮิตมากแต่ส่วนอันนี้ก็คือแบบว่าเราก็จะเหมือนกับเรียกว่า
นี่ กระเป๋าหน้า สะพายลูก
สะพายลูกนะเราก็จะหนักนิดนึงแต่ว่า เพื่อความปลอดภัยของลูกเราก็ยอมนะ
เอายอม
อันนี้ก็ฮอตฮิตเหมือนกัน1,000 กว่าบาท
โอ้ถูกมาก
ถูกเวอร์นี่จาก 2,900 อันนี้ก็คือ
อันนี้อะไรฮะ
car seat เอาไว้นั่งเนี่ยในรถเพื่อความปลอดไม่ใช่ไม่ใช่โทษทีค่ะ
ครับผม
อันนี้เนี่ยก็คือเวลาพาลูกไปนั่งทานข้าว
ครับผม
เขาโดยปกติลูกเราเนี่ยถ้าวิ่งเล่นด้วยเดี๋ยวจะจุกแล้วก็จะติดคอ
กินข้าวลำบาก
แล้วก็เก้าอี้เนี่ยร้านอาหารส่วนใหญ่จะเตี้ย
ใช่ครับ
อันเนี้ยเราพกไปแล้วก็เอาวางทับบนเก้าอี้
อ๋อ
นะแล้วก็ให้ลูกเรานั่งแล้วก็ล็อกลูกเราไว้เลย
อุ้ยดีจังเลย
เพื่อไม่ให้เขา move อันนี้รถเข็น
เฮ้ยรถเข็น999 บาทโอ้โห
ดูสิขายดีมากตัวนี้ขายดีสุดๆเลยนะคุณ
ถูกมากท่านผู้ชมฮะ
เพราะพับก็ง่ายเบาด้วยแล้วก็พาไปไหนมาไหนเนี่ยนะเราจะได้ไม่ต้องอุ้มไงปวดหลัง
ครับ ใช่เข็นไปเลยนะครับ
พอดีเนี่ยหลังงอพอดี
โอ้ไม่ไหวนะ
เสียไป999ส่วนอันนี้เนี่ยนะคะทั้งเซ็ต
ดู อันนี้ full option
full option
ถูกต้องครับ
นะคะแต่ว่าส่วนอื่นเนี่ยเห็นเขาบอกว่ามันไปหมดแล้วนะมันเหลืออยู่อันเดียวก็คือ car seat
เหรอฮะ
เอาไว้นั่งในรถเพราะว่ามันจะ
โอ้โห
safety นะคะอันนี้มาจากทางอเมริกา
อันนี้ก็ขายดีอีก
ขายดีมากนะคะเอาเป็นว่าเนี่ยนี่เห็นไหมของเด็กอ่ะคือจริงๆเนี่ยนะคะเราเนี่ยจริงๆต้องบอกเลยว่าเราจำเป็นที่จะต้องซื้อให้ลูกอยู่แล้ว
โอ้โห ครับ ครับผม
แต่ถ้าเราเนี่ยนะคะจะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วคุณภาพดีๆ
ครับ
ที่สำคัญต้องถูกด้วย
แน่นอนครับ
มาที่นี่เลยนะคะ www.1794 ถูกดี
ใช่ครับ ถูกดี
.com และที่สำคัญช็อปมากได้เงินกลับคืนมากแต่ที่มากไปกว่านั้นที่เราจะต้องทำตอนนี้
.com โอ้โห คือ
นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องเข้าไปดูในเว็บหรือเข้าไปสมัครเป็นสมาชิกแต่ถ้าไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร
ยังไงดี
กดไปเลข4ตัวนี้ค่ะ
call center 1794 นะครับและก็เบอร์สำรอง 024019599 ครับ
ค่ะสามารถที่จะเข้าไปสมัครสมาชิกซื้อเยอะมีสิทธิ์ที่จะได้เงินคืนเยอะและมากไปกว่านั้นขอส่งท้ายเลยนะคะว่าท่านไหนที่มีสินค้าที่คิดว่าคุณภาพดีแล้วก็ราคาเยี่ยมนี่นะคะอยากจะมาจัดจำหน่ายให้สำหรับหลายๆท่าน
ใช่ครับ เลิศมาก ว่า ครับผม ครับผม
ก็สามารถติดต่อมาได้เลข4ตัวนี้ค่ะ
1794 แล้วก็อย่าลืมเบอร์สำรองครับ 024019599 นั่นเองครับ
ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บหนึ่งให้คนรีบเข้าไปสมัครสมาชิกกันนะคะเพื่อจะเอาเงินคืนแต่ว่าเรา
ได้ ครับผม ได้ครับ
ยังมีนะ
โอ้
สินค้าที่ฮอตฮิตติดชาร์ตในเรื่องของการแก้ไขปัญหาฝ้ากระ
โหหลายๆท่านบอกว่าเป็นเยอะมาก
มาจาก ถูกต้องมาจากออสเตรเลียไม่แพ้ไม่แสบไม่แดงและไม่คันมันคืออะไรเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ
โอ้โหเด็ดมากๆ กลับมานะครับ
www.1794 ถูกดี .com.
ที่สุดของการฟื้นฟู ดูแลและแก้ไขปัญหาผิวหน้าสำหรับผู้ที่มีปัญหาผิวหน้าไม่กระชับ หน้าไม่ได้รูปสวย และรูขุมขนกว้างกับ Barcony Lifting Perfect เวชสำอาง ครีมกระชับรูขุมขนให้เล็กลง เพื่อผิวหน้าที่เรียบเนียน กระชับผิวหน้า เพื่อผิวที่กระชับเข้ารูปเนียนนุ่ม ชุ่มชื้นไม่แห้งกร้าน ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้น ช่วยให้รูปหน้าเรียวแบบ V shape เพื่อให้คุณสวยจนถึงขีดสุดของความพอใจ สวยกระชากวัยท้าพิสูจน์กับผลลัพธ์ที่ได้เพียง 7 วัน เห็นผลถึงความเปลี่ยนแปลงการันตี Barcony Lifting Perfect เวชสำอางครีมกระชับผิวหน้านำเข้าจากประเทศออสเตรเลีย ได้เลือกไข่มุกเซาซีจากแหล่งไข่มุกที่ดีที่สุดของโลกในทะเลใต้ เพื่อนำมาสกัดเอาโปรตีนจากไข่มุก ประกอบกับส่วนผสมที่มีคุณค่าต่อผิว ไม่ว่าจะเป็นทองคำบริสุทธิ์ 99.99%ไข่ปลาคาเวียร์สารสกัดจากผลทับทิม Barcony Lifting Perfect จากปกติ ราคา 495 บาท พิเศษ วันนี้เหลือเพียง 169 บาทเท่านั้น มีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven ทุกสาขาทั่วประเทศ Barcony ขอมอบนวัตกรรมล่าสุดแห่งเวชสำอางนำเข้าจากประเทศออสเตรเลีย เซตดูแลและแก้ไขปัญหาสิว ประกอบไปด้วย ขั้นตอนที่ 1 Barcony Brightening Liquid Gel เจลล้างหน้าผสมไข่มุกแท้ 100% สครับผิวหน้าสำหรับผิวโดยตรง เพื่อลดการอุดตันของสิว พร้อมขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วให้หลุดออกอย่างอ่อนโยน Barcony Facial Mask for Acne มาร์กหน้าสำหรับผู้ที่เป็นสิว ทำหน้าที่กำจัดอนุมูลอิสระ ช่วยลดการระคายเคืองและลดเชื้อแบคทีเรีย Barcony Acne Clear Astringent Pearl Toner โลชั่นเช็ดทำความสะอาดผิวหน้า ลดอาการอักเสบของหัวสิว Barcony Exclusive Acne ช่วยแก้ปัญหาสิว รูขุมขนกว้าง เพียงแต้มบนหัวสิว ก็จะทำให้สิวยุบตัวลงและแห้งเพียงข้ามคืน ราคาปกติ 5,051 บาท พิเศษจ่ายเพียง 1,690 บาทเท่านั้น สิทธิพิเศษเพิ่มเติมสำหรับชุดสวยใส ไร้สิวแบบประหยัดเพียง 399 บาท โทรเข้ามาสั่งซื้อเลยตอนนี้ที่สายด่วน 1794 Barcony ฮอตไลน์ เวชสำอางนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของ Barcony รังนกเจเนซิส Bright Cream Barcony รังนกสีทองที่ได้ผ่านงานวิจัยมาแล้วว่า รังนกสีทองนั้นมีคุณประโยชน์และสารอาหารที่สำคัญ สามารถช่วยดูแลแก้ไขปัญหาผิวหน้า ทั้งปัญหาสิว ฝ้า กระ จุดด่างดำ ริ้วรอยหมองคล้ำ และแผลเป็นจากสิวให้หมดไป จากผลงานวิจัยของผู้เข้าร่วมทดสอบจากกลุ่มตัวอย่าง ซึ่งเห็นผลการเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว Barcony รังนกเจเนซิส Bright Cream สามารถขจัดทุกปัญหาให้หมดไปได้อย่างง่ายดาย โปรโมชั่นพิเศษสุดจาก 950 บาท เหลือเพียง 199 บาทเท่านั้น โปรโมชั่นมีจำนวนจำกัด สั่งซื้อเลยที่ call center โทร 1794
www.1794 ถูกดี .com.
Barcony Day and Night Cream เวชสำอาง รักษาฝ้า กระ จุดด่างดำ ใบหน้าหมองคล้ำ สีผิวไม่สม่ำเสมอ รอยดำจากสิว ด้วยส่วนผสมจากอะมิโนโปรตีนของไข่มุกแท้ธรรมชาติ ช่วยแก้ไข บำรุงและฟื้นฟูเซลล์ผิวจากภายในสู่ภายนอก ผสมผสานกับสารสกัดจากมะเขือเทศจากประเทศออสเตรเลีย ด้วยสารสกัดสำคัญที่ได้จากมะเขือเทศ คือสารไลโคฟิน เป็นสารสีแดงที่มีอยู่ในมะเขือเทศ ช่วยป้องกันผิวจากการโดนทำร้ายจากแสงแดด ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ และชะลอความเสื่อมของเซลล์ผิวทำให้ผิวแลดูเนียนใสและอ่อนเยาว์เนื้อครีมสีชมพู จากส่วนผสมที่ลงตัว ระหว่างอะมิโนโปรตีนจากไข่มุกแท้ธรรมชาติ รวมกับสารสกัดจากมะเขือเทศจากประเทศออสเตรเลีย ในรูปแบบนาโนโมเลกุล ซึ่งสามารถดูดซึมเข้าสู่เซลล์ผิวได้ทันที สัมผัสได้ถึงความขาวกระจ่างใสของผิวหน้า ท้าพิสูจน์แล้วจากคุณออนไพลิน ผู้ใช้ผลิตภัณฑ์จริงเห็นผลจริง โปรโมชั่นสุดพิเศษ Barcony Luxury Perfect Set เพียงคุณสั่งซื้อวันนี้ เราก็แถมให้คุณไปเลยฟรีๆทันที กับเซรั่มเติมเต็มร่องลึกและริ้วรอย1ขวด ยังไม่พอ เราให้กระเป๋าดีไซน์สวยๆ ไม่เหมือนใครแบบนี้ไปอีก1ใบ จากราคาเกือบ 15,000 บาท แต่เราให้คุณจ่ายทั้งหมดนี้ในราคาเพียง 1,990 บาทเท่านั้น โทรสั่งซื้อเลยตอนนี้ที่ call center โทร 1794
แม่
แหมเป็นไงแหมแค่ดูแบบ
ครับผม
title เนี่ยนะ
ครับผม
ดิฉันก็อยากได้แล้วเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยนะคะบ้านเราเนี่ยอากาศเนี่ยมันร้อนจริงๆ
ถูกต้อง จริงฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะท่านผู้ชมค่ะคนที่หน้าหมองคล้ำแผลเป็นจากสิวหรือแม้แต่ฝ้ากระ
ครับผม สำคัญเลย
อันนี้ต้องบอกเลยนะว่าเป็นกันเยอะมาก
โอ้แน่นอนคนไทย
นะ ฝ้าเนี่ยฝ้าเป็นปื้นๆฝ้ามาตั้งแต่เกิดหรือเป็นกระเป็นอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ
ครับผม
ตอนนี้เนี่ยนะคะมันเป็นปัญหาใหญ่สำหรับคนเอเชียบ้านเราละ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะไม่ดูแลมันคงเป็นไปไม่ได้
ใช่ครับ
วันนี้เนี่ยนะคะเราต้องบอกเลยว่าเรานำผลิตภัณฑ์เนี่ยนะคะที่เรียกว่าเป็นเวชสำอาง
ครับผม
เวชสำอางแตกต่างจากเครื่องสำอางก็คือว่าเขาจะเน้นในเรื่องของธรรมชาติและโอกาสในเรื่องของการแพ้เนี่ยมันจะยากมาก
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
เหตุผลเพราะว่าเขาเนี่ยไม่มีสิ่งเจือปนในเรื่องของพวกสารเคมี
ใช่ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นผิวที่บอบบางอยู่แล้วเนี่ยนะคะก็ไม่ต้องกังวลใจว่าเวลาที่เราใช้เวชสำอางไปหรือใช้ผลิตภัณฑ์ Barcony เนี่ยโดยเฉพาะรุ่นนี้ที่แก้ไขฝ้ากระก็คือ
ครับผม
Luxury Perfect Set นะคะแก้ไขยังไม่พอป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นอีก
ใช่ครับ โอ้โหมีผลิตภัณฑ์ 2ตัวใหญ่ๆด้วยกัน
โอ้ ถูกต้องนี่ใหญ่เป้งเลยนะ
ใช่ครับใช้ทั้งตอนเช้าและก็ก่อนนอน
ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง
ท่านผู้ชมจะสามารถหายขาดจากการเป็นฝ้าเป็นกระได้อย่างถาวร
ถูก ที่สำคัญคือโอกาสที่จะกลับมาเป็นอีกมันยากมาก
โอ้ไม่มีเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะย้ำกันอีกครั้งดีกว่าก่อนที่เราจะมาดูทีลึก detail
ได้เลย
นะคะว่าโปรโมชั่นแรงแค่ไหนค่ะ
ผลิตภัณฑ์วันนี้นะฮะครบเซตแบบนี้ Luxury Perfect Set นะฮะ1เซตท่านผู้ชมครับมาพร้อมกับราคาที่บอกได้เลยว่าท่านผู้ชมจริงๆแล้วบอกว่าได้เลยว่าถ้าชุดนี้นะ
ค่ะ
ราคาคุ้มมาก 12,950 แต่วันนี้ท่านผู้ชมฟังดีๆ
ค่ะ
เอาผลิตภัณฑ์ตัว Luxury Perfect Set ไป 1 เซตไม่พอนี่ฮะ ของแถมมากมายท่านผู้ชมมาดูนะ เซรั่มที่ช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอย เติมร่องลึก
ถูกแล้วก็หลุมสิวด้วยนะ
เราให้ไปก่อน เราให้ไปก่อน 1 ชิ้นฟรีๆ
ค่ะ
และก็ที่สำคัญในเซตนี้เรายังมีกระเป๋าจากผลิตภัณฑ์ Barcony สวยหรูกิ๊บเก๋อยู่ตรงนี้
ค่ะ
ให้ฟรีไปอีก 1 ใบ ถ้าเกิดรวมราคาของทั้งหมดอยู่ 14,990 บาท
เกือบ 15,000นะ
ใช่ครับท่านผู้ชม
ค่ะแต่วันนี้ท่านผู้ชมนะคะเอาไปทั้งเซ็ตจ่ายเพียง
ใช่ครับ 1,990 บาทเท่านั้น
โอ้
โอ้โห
ยยิ่งกว่าได้ฟรีเพราะว่ากระปุกใหญ่เป้งเลยนะคะใช้เนี่ยได้ยาวนานเกือบ10
ใช่ครับ
เดือน
ถูกต้องครับ
อ่ะป้องกันด้วยแล้วก็แก้ไขปัญหาให้ด้วยนะคะกับ Barcony นะคะ
ใช่ครับ
Luxury Perfect Set นะคะแก้ไขปัญหาฝ้ากระโทรไปเลยค่ะเลข4ตัวนี้ค่ะ
Perfect Set นะครับ Call Center 1794 นะครับ หรือถ้าไม่ติดท่านผู้ชมครับ 024019599 024019599 ครับ
ต้องบอกว่ามันคุ้มมากที่สำคัญเนี่ยนะคะท่านผู้ชมค่ะเรามาดู
อู้จริง
detail กันหน่อยเพราะว่านะคะเมื่อโปรโมชั่นมันแรงขนาดนี้สิ่งที่จะทำให้เราตัดสินใจก็คือสิ่งที่เราจะต้องมั่นใจก่อนว่ามันดีจริงๆ
ๆได้เลย ครับผม ถูกต้องครับ
อ่ะเรามาดูกระปุกขนาดนี้ใหญ่มากนะคะแล้วก็เรียกว่ามีการบรรจุอย่างดีนะคะไม่ให้อากาศเนี่ยเข้าไปเหมือนกับทำให้เขาเนี่ยเกิดในเรื่องของการ drop ลงมานะคะประสิทธิภาพเนี่ยไม่
ใช่ครับ
drop แล้วก็ที่สำคัญโอกาสติดเชื้อไม่มีเลย
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
เพราะว่าเวลาเราจะมีการใช้ต่อครั้งเนี่ยเราแค่ใช้วิธีการกด
โอ้เป็นการโปรเทคตัวเนื้อครีมอย่างดีเลยนะ
นี่ นี่ นี่นะคะกดขึ้นมานะคะควบคุมในเรื่องของการกดแต่ละครั้งได้อย่างสม่ำเสมอด้วยนะ
เห็นไหม ใช่ครับ
แต้ม5จุดเกลี่ยทั่วใบหน้าเว้นรอบดวงตาและริมฝีปาก
ใช่ครับ
เรามาดูนะคะว่าเนื้อเป็นอย่างไรตัวนี้เนี่ย day cream
ใช่ครับ
ใช้ตอนเช้า
ตอนเช้า
หอมมากเลย
ก่อนออกจากบ้านท่านผู้ชมทาไปเลยนะ
โอ้ ค่ะตัวนี้นะคะต้องบอกเลยนะคะว่าประสิทธิภาพของเขาเนี่ยนะคะมันเลิศตรงที่ว่ามันควบคุมไม่ให้เกิดฝ้าและกระขึ้นมาเป็นอีก นะคะก็คือไปช่วยในเรื่องของการปรับเม็ดสีผิวของเรานี่แหละ
ถูกต้อง
นะคะไม่ให้ผิดปกตินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเป็นฝ้าเป็นกระมากขึ้นกว่าเดิมมันก็จะไม่เกิดขึ้น
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
นะคะไอ้ที่ผ่านมาเราเป็นหายหายเนี่ยเหตุผลเพราะว่าเราไปแก้อย่างเดียว
ถูกต้อง
แล้วเราไม่ป้องกัน
พอเป็นก็แก่พอเป็นก็แก่ไม่เคยป้องกันเลย
ไม่เคยป้องกันมันก็เป็น
ถูกต้องครับ
หายนะคะแล้วก็ที่สำคัญนี่เลยนะคะต่อไปนี้เราไม่ต้องกังวลใจนะคะเดี๋ยวเราจะแก้ไปด้วยแล้วก็ป้องกันให้มันเกิดขึ้นอีกด้วยนี่
ใช่ โอ้โหเป็นการโปรเทคที่ดีมากๆครับผม
นี่คือตอนเช้า เราก็ใช้ไป
ใช่ครับ
นะคะส่วนก่อนนอนนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะก่อนนอนกระปุกนี้นะคะเขาจะเข้มข้นกว่าเนื้อจะเรียกว่าแน่นกว่าหนักกว่านะคะใช้ตอนกลางคืน
ครับผม โอ้ท่านผู้ชมดูเนื้อนะฮะ
นี่
จะบอกว่าผมชอบเนื้อเขามาก
ดู คว่ำยังไม่หกลงมาเลยมันข้นมาก
ใช่ครับ
นะคะแล้วท่านผู้ชมนะคะแต้มทั่วใบหน้านะคะแล้วก็เว้นรอบดวงตาริมฝีปากเช่นเดิมนี่นะคะอันนี้กลางคืนเป็น
นี่ท่านผู้ชมดูฮะ
night เนี่ยนะคะต้องบอกท่านผู้ชมเลยว่าเขาใช้สำหรับในเรื่องของการที่
แก้ไข
แก้ไขโดยตรง
โดยเฉพาะเลย
สำหรับที่เรากำลังเป็นฝ้าเป็นกระนะคะเป็นริ้วรอยเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของแผลเป็นที่เกิดจากสิวจุดด่างดำนี่เห็นไหมแป๊บเดียวนะคะเขาก็ดูสิเนี่ยดิฉันทาไปปุ๊บ
จุดด่างดำ ครับผม คือซึมง่าย
นี่ซึมเข้าไปเลย
ซึมง่ายมาก
ค่ะ
ครับผมแล้วก็ไม่ทิ้งคราบเหนียวเหนอะหนะ
ถูกต้อง
เข้าไปช่วยในเรื่องของการแก้ไขเลยเวลาที่ท่านผู้ชมกำลังพักผ่อนอยู่ตอนนี้เป็นเวลาที่เหมาะมาก
ถูกต้อง ถูก ถูกเพราะว่าเขาจะต้องทำงานเต็มที่ไงเพราะตอนนี้เนี่ยเรากำลังหลับไงนะคะผิวเนี่ยสามารถที่จะ
ๆใช่ครับ
ดื่มกลืนกินนะคะสารอาหาร
เขาเรียกว่าสารอาหารทุกอย่างใช่ครับ
ที่เรียกว่าเข้าไปเติมนะคะ ปัญหาที่เราเป็นอยู่แล้วก็ผลักไอ้ปัญหาที่เรียกว่ามันมีอยู่เนี่ยให้มันออกไป
เก่า ถูกต้อง
ก็คือฝ้าคือกระนะคะ
ใช่ครับ
โดยเฉพาะเนี่ยจุดด่างดำต่างๆหมองคล้ำต่างๆก็จะหายไป
ใช่ครับ
อันนี้ต้องบอกเลยว่าเขามาคู่กันแล้วเป็นสินค้าที่ขายดีมากๆ
เป็น best seller เลย
best seller สำหรับ Barcony เขาเลยนะคะแล้วก็เป็นตัวที่แบบว่าฮอตฮิตติดชาร์ตสำหรับคนเอเชีย
ใช่ครับ ถูกต้อง
นะคะวันนี้มาแบบเซ็ตใหญ่เป้งนะคะเป็นเรียกว่า Luxury Set นะคะยังไม่พอ
ครับ ใช่ครับ
วันนี้นี่เลยนะคะเซรั่มเติมเต็มร่องลึก
ตัวนี้คือทีเด็ดนะท่านผู้ชมหลายๆคนบอกว่าพอเป็นฝ้าเป็นกระส่วนใหญ่จะมีร่องลึกมีริ้วรอยมีตีนกงตีนกาตามมาด้วย
ค่ะ ค่ะ อะถูก
เพราะฉะนั้นเรามีผลิตภัณฑ์ที่เป็นเซรั่มที่มาจากธรรมชาติเช่นเดียวกัน
ค่ะ ถูกต้อง
ฝากให้ท่านผู้ชมไปด้วยก่อนจะลง
นี่
day and night นะ
ค่ะ
ทุกเช้าก่อนนอนจัดตัวนี้ก่อนเลย
ก่อนลงเนื้อครีมก่อนลงเนื้อครีม
จัดตัวนี้ก่อนเลยอนุภาคของเซรั่มนะซึมไปแล้ว
ค่ะ นี่ อันนี้นะข้อดีของเซรั่มตัวนี้ไม่ต้องเว้นรอบตรงตาริมฝีปากทามันไปเลยนะคะเขาก็จะช่วยในเรื่องของริ้วรอยแล้วก็ริมฝีปากที่มีริ้วหรือย่นๆน่ะ
คือ จัดเต็ม ครับ จัดได้หมด
มันก็จะตึงขึ้นเราไม่ต้องไปจิ้มไปฉีดละ
ครับผม ใช่ครับ
อันนี้เนี่ยนะคะร่องเวลาเรายิ้มเนี่ยเห็นไหมร่องถ้าเกิดว่าเราเริ่มอายุเยอะเนี่ยมันจะมีร่องแต่ว่าถ้าเราเนี่ยนะคะมีตัวนี้เป็นผู้ช่วยนะคะสำหรับตัวสเต็มเซลล์นะคะเซรั่มตัวนี้นะคะ
โอ้โห มันจะต้องมีร่อง ครับ ครับผม
บอกเลยว่าร่องที่มันอยู่เป็นร่องหมากเนี่ยมันจะตื้นขึ้นแล้วมันแทบจะมองไม่เห็น
โอ้โห น่าจะดูเด็กลง
ตีนกงตีนกาก็เรียกว่านะคะตึงเหยียดเป็นเหยี่ยวดูเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะท่านผู้ชมขาเราไม่อยากแก่ไม่อยากมีปัญหาฝ้ากระนะคะต้องบอกเลยว่าต้องลองเซตนี้เลย
โอ้โห น่าเฉียวเลยนะ ครับผม ครับ ใช่ครับ
ที่สำคัญเนี่ยนะคะเรามีผู้ใช้จริงเห็นผลจริงออกมายืนยันคือคุณจุ๋มของเรา
พี่สาวคนสวยบอกได้เลยว่าตอนที่คุณจุ๋มมาหาเรานะจะต้องบอกว่าคุณจุ๋มมีปัญหาฝ้ากระแล้วก็ริ้วรอยมาเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง
แต่หลังจากที่คุณจุ๋มนะฮะได้ลองผลิตภัณฑ์เซ็ต Luxury Perfect Set นะต้องบอกเลยว่าชีวิตเปลี่ยน
ถูกต้อง
ทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลยหน้าตาสวยผ่องใสไม่มีฝ้าไม่มีกระ
อันนี้จะมีเสียงไหมคะมีไหม
แล้วก็ที่สำคัญ
อ๋อไม่มี แต่ดูแต่รูปก็ work แล้วนะ
โอ้โหดูแค่รูปนี้ก็
before
before คือรูปซ้ายมือแน่นอน
ดู after ตอนผมสี pink
โอ้โห
pink color
ถ้าคนไม่ผิวดีจริงนะทำผมสีนี้ไม่ได้นะครับ
ค่ะ ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมั่นใจ
จริงๆ
แต่ความมั่นใจมันก็ต้องมากับความสวยหลักตอนนั้นนี่ยังไม่ได้แต่งงานก่อนเนี่ยแต่พอสวยปุ๊บแต่งเลย
โอ้โหได้แต่งงานทันที
นั่นน่ะสิอ่ะท่านผู้ชมค่ะเอาเป็นว่าแต่งไม่แต่งไม่เป็นไรก่อนอื่นขอสวยก่อน
ใช่ครับ
ฝ้ากระขจัดได้หมดอย่างแน่นอนนะคะ
ใช่ครับ
ที่สำคัญเนี่ยเราเคยนะคะลองถูกลองผิดหน้าเนี่ยทั้งลอกทั้งแดงเป็นตูดลิงเอ้ย
เยอะแยะมากมาย
นะคะทั้งแพ้ทั้งแสบทั้งคันแต่วันนี้ท่านผู้ชมจะได้ผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าเวชสำอางนะคะจากประเทศออสเตรเลียนะคะที่ท่านผู้ชมไม่ต้องกังวลใจ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ลอกไม่แสบไม่แดงและไม่คันที่สำคัญนะคะฝ้ากระเนี่ยนะคะหายขาดและไม่กลับมาเป็นอีก
โอ้โหเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่มีข้อไหนเลยที่ท่านผู้ชมนะจะไม่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เซตนี้
และที่สำคัญนะคะเดี๋ยวคุณเจบีจะบอกโปรโมชั่นแต่ดิฉันจะบอกเลยว่าหารเฉลี่ยออกมา10 เดือนเนี่ยตกเดือนหนึ่งนะ
เท่าไหร่
ก็ประมาณนะคะ199 บาทนะแล้วยังไม่พอนะคะเดือนหนึ่งใช้30 วันตกวันหนึ่งนะคะก็เรียกว่าไม่ถึง10 บาท
ประมาณ10 บาท
นี่คือความคุ้มที่เราจะฝ้ากระของเราจะหายไปนะคะที่สำคัญเนี่ยนะคะ7 วันเห็นความเปลี่ยนแปลง
ใช่ครับ
เอาโปรโมชั่นไปและลองดูว่าต่อไปนี้ฝ้ากระจะไม่อยู่บนหน้าเราอีกต่อไปค่ะ
แน่นอนครับ Luxury Perfect Set 1 เซตท่านผู้ชมฮะวันนี้1เซตใหญ่ๆนะท่านผู้ชมมาพร้อมกับเซรั่มที่ช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยล่องลึกต่างๆทำให้หน้าของเราดูเด็กที่สำคัญเอาไป1ชิ้นยังไม่พอเรายังมีกระเป๋าสวยๆจาก Barcony ให้อีก1ใบทั้งหมดทั้งมวลนี้จาก 14,990 ท่านผู้ชมก็ไม่ต้องจ่ายอยากได้ทั้งเซตแบบนี้จ่ายเพียงแค่ 1,990 บาทเท่านั้นครับ
เพราะฉะนั้นนะคะอย่าลืมนะคะกระเป๋าสวยๆหรูๆแบบนี้เป็นของท่านผู้ชมในนี้จะมีครบหมดเลยนะคะที่ท่านผู้ชมเนี่ยจะได้ไปเป็นเจ้าของที่สำคัญนะคะราคาเนี่ยถูกมากๆนะคะตกวันหนึ่งเนี่ยไม่ถึง10 บาท
ถูกต้อง
แต่สามารถขจัดฝ้ากระของเรานะให้หายหมดและที่สำคัญนะคะไม่กลับมาเป็นอีกนั่นเอง
ใช่ครับ
วันนี้นะคะบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ 1,990
บาทครับ
แน่นะคะโทรไปเลยเลข4ตัวนี้ค่ะ
1794หรือถ้าไม่ติด024019599ครับ
นี่เอาละค่ะท่านผู้ชมค่ะเวลาหมดอีกแล้ว
โอ้เสียดายจริงๆ
เราเสียดายจริงๆแต่วันนี้เนี่ยนะคะเราไปกับโปรโมชั่นแบบสุดหรู
จัดให้
นะคะ 1,990 บาทกับฝ้ากระนะคะแบบจัดเต็ม
ใช่ครับ
และยังไม่พออย่าลืมนะคะซื้อมากนะคะในเว็บนี้นะคะก็จะได้เงินคืนมากนะคะวันนี้นะคะอย่าลืมเข้าไปสมัครกับ www
.1794 ถูกดี .com นั่นเองครับ
เอาละค่ะเราทั้งสองคนต้องขอจากลาไปก่อนนะคะกับรายการ
www.1794 ถูกดี .com ไปแล้วครับสวัสดีครับ
www.1794ถูกดี.com